สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ แอบชิมมาแล้วนะคะ สตรอเบอรี่หวานมาก หวานค่ะหวาน นี่เก็บมาได้พอสักพักหนึ่งละ หวานค่ะหวาน มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ฉ่ำ ว้าว this is not good ตาย already มันจะมีแบบลูกเน่าเนาะ นะคะ มาดูมาดู เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ลูกนี้แล้วกัน ฉ่ำๆ หวานมาก หวานมาก คนกำลังทยอยมาค่ะ ดูค่ะ ลูกนี้ใหญ่ ที่รัก ใหญ่มากลูกนั้น เก็บมา มีความตื่นเต้นนะคะ มาเก็บครั้งแรกพี่น้อง อยากเก็บนานแล้ว สามีไม่มีเวลาพามา ต้องเปิดค่ะ ว้าว ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ That is สามีก็ <laughs> เขาบอกว่าที่รักเธอต้องเก็บบ้างนะ เธออย่ากินเยอะ มันสิเหลือบ่ คอยมากินเลย คอยมาได้ ลูก ใหญ่ ลูกใหญ่มาก ชิมลูกนี้ รอบที่แล้วว่าจะไปสวนเชอร์รี่ แต่ว่าฝนตกเนาะMy God หวานฉ่ำค่ะ ไปค่ะ ลูก มันจะมีลูกเน่าเนาะ ไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้อง This is not good. เน่าอ่ะ มันเน่านะคะ โอ้ยจะว่าลูกเล็กเด้อ ลูกใหญ่อยู่นะ This ลูกใหญ่อยู่นะ ตอนแรกคิดว่ามันลูกไม่ใหญ่เนาะ I will try to take this. ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูตรงนั้นค่ะ ดาลิงเหยียบแล้ว ว้าว กินไปเก็บไปค่ะพี่น้อง จะบอกว่ามันหวานมากเลยนะ นี่ค่ะ ลูกเล็กก็หวานนะ เฮ้ยแบบ ภูมิใจเสนอเลยอะสวนเนี้ย สงสัยต้องมาบ่อยๆ ดูค่ะ อันนี้มันเสียเนาะ มันเสียเพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนมันตกค่ะ อาทิตย์ที่แล้วฝนตก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะโอ้ดูค่ะ เห็นไหม แดงๆเต็มเลย เก็บกันเลยค่ะ มีคนมาอยู่นะ เราก็เลือกเก็บเอาตัวแดงๆ แต่ก็แบบไม่ต้องเอาแดงมาก เผื่อกินหลายวัน เอาเก็บไม่ได้อีก นี่ค่ะ เห็นไหม ไม่ซูมอีก แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้ว ว้าว เดี๋ยวลูกนี้ใหญ่ๆฉ่ำๆเลยค่ะ เดี๋ยวกินลูกนี้ก่อนเนาะ ชิมก่อน สวนไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ไหนล่ะลูกสตรอเบอรี่โอ้ยเน่า นี่ค่ะ อย่า
That is enough.
ดูตรงนู้นค่ะ บอกสามีว่า ฉันจะเก็บกิโลเดียวแต่ฉันจะกิน10 โล
Look this. This I will.
เบิ้งค่ะพี่น้อง หน่วยนี่แหม่เบิ้งมีแต่หน่วยใหญ่ๆพ่อใหญ่ข่อยเราคือบ่เก็บ เบิ้งค่ะ มันกล้องมันสั่นหน่อยเนาะ ว้าว Amazing มากค่ะ ลูกใหญ่เราไม่เก็บเราจะไม่ชั่งเยอะเนาะ แต่เราจะกินเยอะ <laughs> บอกไว้ก่อนว่าเราจะกินเยอะ
Okay.
สดๆเลยค่ะดู
I think it's enough.
Yeah, I will eat.
No, eat. How much?
Cannot eat so much เพิ่นว่า ก็ยังว่าข่อยสิมากินก็ยังว่า อันนี้เสียค่ะ เราต้องเปิดดูเห็นไหมคะอุ้ยลูกนี้ดูค่ะ อ้าว เสียซะงั้นโอ้ยสวยนะ ดูลูกนี้ก็ได้ ดู งามเนาะ ดูลูกนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยใบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ว้าว แต่ว่ามันเสียค่ะ เราเก็บออกมาเก็บออกให้เจ้าของสวนเขาเอา เงินไปละ <laughs> หวังดีกับเขาอีกนะ เก็บออกว่างั้น นี่ค่ะ มันจะอยู่แบบนี้เนาะ โอ้โห ดูค่ะ เยอะอยู่นะ อันนี้รอยกิน นี่ค่ะ เห็นไหม ลูกใหญ่
Let's go.
นี่ค่ะ โอ้ยดูกิ่งนี้ แต่ว่ามันเน่าแล้วเนาะ นี่ค่ะ
You can come next day, darling.
ดู เยอะมาก สามีข่อยเล็งเล็งข่อย เราบ่ค่อยมักมาแบบจังซี่เนาะ ดูลูกนี้ค่ะ ใหญ่มากเลย แต่ยังไม่สุกเนาะ
Sometimes you can eat something, yeah, but not all.
ชิมค่ะ ลูกนี้ โอ้มันช้ำแล้วอ่ะ เปลี่ยนหัวกล้องหน่อยนะคะ
Okay.
ก็นี่ค่ะ เราได้แค่นี้เนาะเราไม่เอาเยอะ บอกแล้วว่าเราไม่เอาเยอะ แต่เราจะกินเยอะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ คือจะไปธุระทางอื่นกันเนาะนี่ค่ะ มีเวลาแวะมาสวนมันมา อันนี้ลองมาลองดูนะคะ ลองมาดูว่ามันสตรอเบอรี่เขายังไง รสชาติหวานค่ะ ค่ะ งั้นขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ